สว,สวัสดีครับผมชื่อนายวิชิตสมบัติถิตนะครับอยู่ชั้นปีที่4สาขาเอเชียดอกเชียงใต้ศึกษานะครับคณะวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงประสบการณ์การทํางานนะครับที่ได้รับจากการศึกษาที่บริษัทเคฟซีเวียดนามจอยเวนเจอร์นะครับแล้วก็หัวข้อวิจัยนะครับปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเครียดนะครับ จากการทํางานของพน,น,นักงานแผนกทรัพยากรมนุษย์บริษัทเคฟซีเวียดนามจอยเวนเตอร์จำกัดนะครับโดยนะครับการสาขกิจครั้งนี้นะครับมีการมอบหมายงานนะครับอยู่2ประเภทนะครับประเภทแรกคืองานที่ได้รับมอบหมายเป็นประจําทุกวันนะครับการดูแลเอกาสารรับสมัครงานต่างๆงน,น,างนะครับของพนักงานที่จะสมัครเข้ามาในบริษัทนะครับส่วนใหญ่เป็นพนักงานพาร์ทไทม์นะครับแล้วก็การจัดเตรียมใบสมัครและข้อมูลในใบสมัครให้สามารถนําไปใช้ต่อกับพี่ๆในแผนกได้นะครับเพื่อให้้มีการตรวจสอบได้ง่ายนะครับต่อมานะครับงานที่ มีเฉพาะพิเศษเฉพาะช่วงเวลานะครับคือการออกไปนอกสถานที่เพื่อประชาสัมพันธ์การรับสมัครงานของบริษัทนะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือการออกไปแจกจ่ายอาหารนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์การรับสมัครงานของบริษัทเช่นเดียวกันนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ของเวียดนามนะครับต่อมานะครับผมจะพูดถึงการทําหัวข้อวีจารงผมนะครับโดยระหว่างการทํางานนะครับผมได้ค้นพบหัวข้อ วิจัยที่สนใจคือปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเครียดนะครับของพนักงานจากการทํางานนะครับของพนักงานแผนกทรัพยากรมนุษย์บริษัทเคฟซีเวียดนามจอยเวนเจอร์จำกัดนะครับโดยการศึกษาครั้งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อศึกษาปัจจัยปัจจัยจากการทํางานที่ก่อให้เกิดความเครียดนะครับต่อพนักงานและระดับความเครียดของพนักงานแผนกทรัพยากรมนุษย์บริษัทเคฟซีเวียดนามจอยเวนเตอร์จำกัดนะครับ โดยวิเคราะห์ข้อมูลโดยวิธีวิจัยเชิงปริมาณและคุณวิจัยเชิงคุณภาพโดยใช้การเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างแบบชุมตัวอย่างนะครับและสัมภาษณ์แบบเฉพาะต่อโจงผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับประกอบกับการสังเกตการแบบไม่มีส่วนร่วมและข้อมูลตากแหล่งต่างๆนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับและนําเสนอข้อมูลออกมาแบบพรา,านาวิเคราะห์นะครับผลการศึกษานะครับพบว่าพนักงานนะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเครียดนะครับได้แก่แลักษณะงานอยู่ในระดับมากนะครับ ด้บทบาทหน้าที่ในองค์กรและความสําเร็จและความก้าวหน้าในองค์กรอยู่ในระดับน้อยนะครับในด้านความสัมพันธ์ในที่ทํางานและด้านโครงสร้างและบรรยากาศในองค์กรอยู่ในระดับน้อยที่สุดนะครับทําให้ความเครียดของบรรยากาศโดยรวมนะครับอยู่ในระดับน้อยโดยสัมภาษณ์ถึงสาเหตุลักษณะนานงานที่มีระดับความเครียดอยู่ในระดับมากับไม่ทราบปัจจัยนะครับที่ก่อให้เกิดความเครียด2ออย่างนี้นี่ก็คือ2ประการ ประการที่1คือการรับสมัครงานนะครับที่มีมากแล้วก็ประการที่2การสร้างความผูกพันของพนักงานต่อองค์กรนะครับจากกบริษัทกิจศึกษาที่บริษัทเคฟซีเวียดนามจอยเวนเจอร์จำกัดครั้งนี้นะครับทําให้ผมได้รับประสบการณ์มากมายนะครับแล้วก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากพี่วีแล้วก็บริษัทนะครับต้องขอขอบคุณนะครับแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่พิเศษอย่างโควิด -19 ก็ตามสําหรับวันนี้นะครับผมต้องขอจบการนาเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ